ต่อหายใจเข้าวาดแขนขึ้นเปิดอกดันสะโพกไปด้านหลัง หายใจออกพับตัวลงวุฒนาสนะค่ะ หายใจเข้ายืดตัวยืดอกแปะๆจากนั้นหายใจออกงอเข่าค่ะ เลื่อนมือมาวางขยุ้มเป็นรูปถ้วยถอยเท้าเดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะ ส่งเท้าขวาไปด้านหลังค่ะตึงขาขวาไว้นะ หายใจเข้าวาดแขนซ้ายเปิดขึ้นหาเพดาน ขามา3 2 1ขาอยู่ที่เดิมนะคะ ค่อยๆยกลำตัวตั้งตรงขึ้นมาค่ะแล้วกางแขนงอขนานกับพื้นค่ะยืดลำตัวตรง กระชับหน้าท้องเอาไว้นะคะทรงตัวนิดนึง จะสั่นๆแบบนะ3 2 1ค่ะหายใจเข้าหันลำตัวกลับมาแล้วชูสองแขนขึ้นค่ะหายล้างค่ะหายใจออกค่อยๆวางเข่าขวาลงค่ะ เลื่อนมือวางข้อเท้าซ้ายค่ะจากนั้นถอยสะโพกยืดขาซ้ายตึงค่ะเบรกปลายเท้าซ้ายด้วยนะ เป็นท่าครึ่งหนุมานค่ะใครตึงแล้วอยู่แค่นี้ได้ค่ะ ดึงไหล่ให้ห่างหูนะรับรู้ถึงการ ยืดเส้นใต้ขาซ้ายกันค่ะใครอยากยืดมากขึ้นค่อยๆพับลำตัวลงเวลาพับแบบข้อต่อสะโพกนะ ไม่โก่งหลังในการพับนะห้ามโก่งนะ พยายามลากหน้าท้องไปหาหน้าขาซ้ายนะ มันจะช่วยลดอาการบาดเจ็บนะคะถ้าทำท่าที่ถูกต้องนะคะถ้าโก่งหลังช่วยมันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะคะจากนั้นเลื่อนมือมาวางข้อเท้าค่ะตึงขาขวากลับมาค่ะเลื่อนปรับเท้าขวาให้อยู่ เปิด90องศาวางส้นเท้าลงค่ะปรับเท้าขวาให้ขอบเท้าขวาขนานกับเสื่อค่ะแล้วเธอลำตัวยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะเอามือเท้าเอวหายใจเข้าค่ะ หายใจออกงอเข่าซ้ายค่ะให้ตั้งเข่าซ้ายชี้ตรงไปทางด้านหน้าตั้งฉากนะ แล้ว ค่อยๆยกแขนขึ้นมากึ่งกลางหน้าอกแล้วส่งแขนออกด้านข้างค่ะ มองไปตามปลายนิ้วมือซ้ายค่ะเก็บหลังยืดให้ยาวนะ3 2ห้ามกั้นหายใจนะ Humble Warrior ค่ะค่อยๆเลื่อนมือมาประสานด้านหลังบีบสะบักค่ะแล้วเปิดไหล่หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโน้มตัวไปทางขาซ้ายค่ะเหมือนเราจะนำศีรษะลงไปหา ปลายเท้าซ้ายค่ะเป็น Humble Warrior แบบ Variation ค่ะ สองแขนข้ามศีรษะไป ใครรู้สึกไม่ลงตัวกลับมาค่ะ หรือจะเอามือคว่ำขาซ้ายลงได้แบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าใครอยู่ต่อได้อ่ะไป ยกลำตัวกลับมาค่ะค่อยๆตึงขาสองข้างค่ะเลื่อนมือเท้าเอวค่ะจากนั้นบิดขาซ้ายค่ะสลับข้างค่ะบิดปลายเท้าขวาเทิร์นไปตรงทางยาวของเสื่อนะคะจัดปรับ ขาก่อนนะถ้าลงตัวแล้วเราค่อยๆงอขาขวาค่ะเก็บหลังยืดให้ยาวนะคะยืดหลังให้ตรงนะ พยายามให้ลำตัวตั้งตรงนะคะ โอเคเอามือมาแตะกันที่หน้าอกก่อนแล้วก็ค่อยๆยืดแขนออกไปเส้นมันจะตรงเพิ่มแล้วค่อยมองไปตามมือขวาค่ะ ก่อน3รอบลมหายใจ2 1ค่ะ Humble Warrior ค่ะมือประสานกันทางด้านหลังค่ะ เปิดอกหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับลำตัวด้านในขาขวาค่ะยืดศีรษะไปใกล้ตาตุ่มขวาค่ะส่งแขนข้ามศีรษะได้ส่งค่ะใครตึงเกินไม่ต้องลงเยอะก็ได้นะคะได้แค่ไหนแค่นั้นค่ะ ห้ามกลั้นหายใจนะ3 2 1คลายค่ะ ดึงลำตัวยืดขาสองข้างตึงเลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะทีนี้บิดเท้าขวากลับมาค่ะให้ปลายเท้าของเราชี้ไปเลข11ค่ะ ขยับความกว้างของขานะเราจะพับตัวไปด้านหน้านะขาของเรา ชี้ตรงไปเลข11นะ เพื่อให้ขามั่นคงเราบิดปลายเท้าเข้ามาหา ขาเพิ่มนิดนึงได้นะคะหายใจเข้าหายใจออกดันสะโพกขึ้นเชิดอกขึ้นไปด้านหน้าใครที่รู้สึกตึงๆนะ พับตัวแล้วค่อยเลื้อยเป็นงูก่อนมันจะง่ายขึ้นนะ แล้วปลดมือออกวางด้านหน้าค่ะแล้วขยับซ้ายขยับขวาดูค่ะ ปรับซ้ายปรับขวาให้ดีก่อนนะ จากนั้นหายใจเข้าหายใจออกพับลำตัวลงทิ้งศีรษะลงไม่โค้งหลังนะเก็บหลังยืดให้ยาวนะ หรือใครอยากเลื่อนมือประสานไว้ด้านหลังได้ค่ะแล้วค่อยๆส่งมือข้ามศีรษะไปได้เลย beginner ถ้ารู้สึกตึงเกินไปได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ อยู่ในเลเวลที่ตัวเองรู้สึกนะรู้สึกโอเคนะอย่าเอาตึงเกินไปนะเดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บนะคะค้างไว้3 2เหมือนเราดิ่งกลางกระหม่อมลงหาพื้นนะ ค่อยฉุดลำตัวลงหาพื้นให้แรงโน้มถ่วงทำงานนะคะ แล้วค่อยๆยืดลำตัววางมือกลับค่ะขอครึ่งทางก่อนนะ
ยืดมาครึ่งทางค่ะจากนั้นงอเข่าเล็กน้อยค่ะเลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะแล้วยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ บิดเท้าซ้ายไปด้านหน้าค่ะ งอเข่าแล้ววางมือคว่ำเท้าซ้ายค่ะ แล้วก้าวเท้าซ้ายคู่เท้าขวาลงสะโพกกดส้นเท้าติดพื้นค่ะ downward facing dog ค่ะ จากนั้นโน้มลำตัวไปทางด้านหน้าแล้ววาง เข่าอกข้างวางพื้นค่ะ ลากหลังเท้าหายใจเข้าค่ะเชิดอกขึ้นสไลด์ตัวขึ้น cobra pose
หายใจออกยกอกจิกปลายเท้าโด่งสะโพกขึ้นมาค่ะ downward facing dog ค่ะ จากนั้นเขย่งส้นเท้าสองข้างงอเข่าค่ะ แล้วก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ
Horse riding pose นะคะวางมือซ้ายเป็นรูปถ้วยขยุ้มเป็นรูปถ้วยค่ะแล้วเปิดแขนขวาส่งขึ้นหาเพดานค่ะ Easy twist
ค่อยๆถ่ายน้ำหนักไปหา
ขาซ้ายนะ3 2 1
จากนั้นค่อยๆยกลำตัวขออนุญาตเปลี่ยนข้างนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเห็นแต่ด้านหลังนะ ขาจะสั่นๆหน่อยนะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ2ไม่ต้องหมุนไปหมุนมาแบบจอยนะจะทำให้ดูจะได้เห็นชัดๆนะคะหายใจเข้าชูสองแขนขึ้นหาเพดานพร้อมกับหันลำตัวไปขนานกับเท้าขวานะ หายใจออกวางหัวเข่าซ้ายลงลากหลังเท้าซ้ายลงค่ะ
วางมือข้อมเท้าขวาค่ะ
แล้วถอยสะโพก ไปทางด้านหลังแล้วดึงเท้าขวาเฟกเท้าขวาขึ้นค่ะ
ยืดตัวยืดหลังแค่นี้ก็ได้สำหรับมือใหม่ใครอยากไปต่อใครไหวนะค่อยๆโน้มหน้าอก
ส่งหน้าท้องใกล้หน้าขาแล้วค่ะใกล้หน้าแข้งนะคะหรือใครจะโยกสายช่วยเพิ่มได้จะได้ลงง่ายๆนะ
ค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขาจะสั่นๆเลยนะบิดเท้าขวา
เลื่อนมือวางข้อเท้าค่ะ
ก้าวเท้าขวาถอยมาคู่เท้าซ้ายค่ะสู่ท่าโต๊ะค่ะมือสองเข่าสองค่ะจากนั้นเราจะขอแค่ค้างสักสองรอบค่ะ หายใจเข้าเชิดอกเชยคางขึ้นลงสะโพกขึ้นหายใจออกม้วนก้นกบสู่สะดือ
โค้งหลังเก็บคางที่ตกตามองที่สะดือค่ะหายใจเข้าเชิดอกเชยคางขึ้น
หายใจออกม้วนก้นกบลง
สู่สะบักโค้งหลังเก็บคางที่ตกตามองที่สะดือจากนั้นกลับมาตรงกลางค่ะ
นั่งทับส้นเท้ายืดแขน
ไว้ด้านหน้า นิ้วโป้งเท้าประกบกันสู่ท่า child pose นะคะวางหน้าผากได้วางวางคางได้วางวางไม่ได้ก็อยู่ในท่านั้นได้ค่ะ 3 2 1
แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ นั่งลงเหยียดเท้าไปด้านหน้านะคะสับเข่าซ้ายขวาซ้ายขวา
ชันเข่าซ้ายขึ้นมาเอาขาคอสหัวเข่าค่ะ วางมือซ้ายประคองด้านหลังค่ะ
ส่งแขนขวายืดหายใจออกบิดตัวไปทางด้านซ้ายค่อยๆเอาแขนขวาขัดกับเข่าซ้ายค่ะอย่าลืมเฟกปลายเท้าขวาด้วยนะยกลำตัวขึ้นหายใจเข้าแล้วค่อยๆบิดลำตัวบิด
จาก เอวอก
แล้วหน้าผากเป็นสิ่งสุดท้ายนะคะบิดค่ะมองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะทำไว้3 2 1
ใครที่ตึงแล้วค้างไว้ในท่านี้ได้นะคะ
ใครอยากไปต่อค่อยๆลดแขนขวาสอดไป
ที่ช่องใต้ขาขวาค่ะ เอาใต้ขาซ้ายค่ะแล้วอ้อมมือซ้ายไปใช้ปลายนิ้วมือเกี่ยวกัน ถ้าใครความยืดหยุ่นดีหรือแขนยาว เอามือซ้ายกำไว้ที่ข้อมือขวา แล้วลองบิดลำตัวให้ยืดขึ้น
อ่ะ ใครไหว เตะเท้าซ้ายขึ้น ใครไม่ไหวไม่ต้องเตะแขนไม่ต้องพังแขนได้นะคะ3 2 1คลายแขนคลายขาออกค่ะ ยืดขากลับไปสับเข่าสับเข่าค่ะใครไม่ไหวใช้ strap ช่วยในการดึงแขนให้ติดกันได้นะคะหรือไม่ไหวจริงๆเอามือแตะไว้ที่เอวก็ได้นะคะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องฝืนร่างกายค่ะ
เอาขาขวา คอไปที่เข่าซ้ายค่ะ
มือขวาประคองด้านหลังเสร็จแขนซ้ายยืดขึ้นหายใจออกเอาแขนซ้ายขัดกับขาขวาค่ะยืดอกขึ้นค่ะส่งสายตามองผ่านไหล่ขวาไปค่ะบิดจากเอวอกแล้วค่อยเป็นศีรษะนะคะอย่าลืมเฟกเท้าไว้ด้วยนะคะถ้าบิดช่วยในการดีท็อกค่ะอวัยวะภายในช่องท้องได้ทำงานได้ดีขึ้นนะคะค้างไว้3 2 1จากตรงนี้ใครจะค้างไว้ที่นี่ก็ได้นะคะหรือใครอยาก challenge ไปต่อกับจอยสอดแขนไปใต้ช่องขาค่ะแล้วอ้อมแขนขวาค่ะ ไปจับไปเกี่ยวกันค่ะ เอาตามความยืดหยุ่นของร่างกายนะจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกขา ขวาขึ้นค่ะ ใครไหวส่งสายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ3 2 1อย่าให้ก้นขวาลอยจากพื้นเกินไปนะคะพยายามกดก้นให้ติดพื้นนะ1ค่ะค่อยๆคลายค่ะวางแขนวางขา แกะคลายขาค่ะนอนหงายนะคะ
จัดทุกส่วนของร่างกายให้แนบกันกับแมทนะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง เราจะใช้ ความแข็งแรงของหน้าท้องนะคะในการยืดตัวด้านบนนะคะ step ที่1งอเข่าเข้ามาหาลำตัวนะคะ ทีนี้ เราจะยืดขาขึ้นให้ตรง เหมือนเราจะดึงขาเข้ามาหาหน้าอกนะคะขาจะสั่นๆเลยนะ อย่างนี้ก้นลอยขึ้นมาเสร็จเอามือประคองที่ก้นค่ะ เป็นตัวดันก้นของเรา ขึ้นจากพื้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ พอขาขึ้นมาเลยศีรษะนะคะ ให้เราขยับข้อศอกสองข้างเข้ามาใกล้ ใกล้กันให้มากที่สุดนะพอศอกก้าวมาใกล้กันนะมือมันจะเลื่อนไปอยู่ที่ด้านหลังพอดีนะ มันจะอยู่ที่แนวกระดูกสันหลังพอดีนะคะ พอพร้อมแล้วค่อยๆวางปลายเท้าลง หรือถ้าใครไหวนะส่งขาขึ้นหาเพดานแล้วหนีบศอกเข้าหาลำตัวนะ เราจะรู้สึกว่าคางมาปรับที่อกนะ เวลาดันให้ขาเรายืดให้ตรงนะ เราจะดันที่หลังส่งขึ้นหาเพดานเยอะๆมือจับอยู่ที่ใกล้ก้นนะคะระหว่างสะโพกนะ แบบนี้ มันจะขึ้นได้ง่ายขึ้น แค่นี้เอง เราก็สามารถอยู่ได้ค้างในท่านี้ได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นจากการหนีบศอกเข้าหากันนะคะ มือใหม่ลองฝึกกันดูนะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆงอ ขาข้ามศีรษะไปค่ะ แล้วค่อยๆลดสะโพกลง มือประคองไว้ตลอดเวลานะถ้าคันไถนะมันจะเข้าท่าได้ง่ายขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ ค่อยๆวางมือหรือประสานมือ ยืดไปด้านหลังแบบนี้แล้ว พยายามเหยียดขาให้ตรงที่สุดนะค้างไว้3 2 1ค่อยๆประคอง แล้วค่อยๆ เดินสะโพกทิ้งสะโพกลงหาพื้นนะคะประคองสะโพกดีๆนะระวังจะบาดเจ็บนะแล้วงอเข่า กอดเข่าชิดอกกลิ้งซ้ายกลิ้งขวา ให้รู้สึกเราผ่อนคลายได้ช่วงขาหนีบด้านในนะคะเท้ายังคงประกบกันอยู่เป็น butterfly นะ butterfly เหยียดนอนขาขึ้นลงขึ้นลง ใครทรงตัวดีแล้วนิ่งค่ะ หายใจสบายๆวางมือข้างลำตัวค่ะหงายฝ่ามือก็ได้ค่ะ คลายจากท่าบิดเมื่อกี้สักครู่นะค้างไว้3 2 1ใช้มือช้อนเข่าปิดเข่ากลับขึ้นมาค่ะ งอเข่าเก็บเข่าชิดอกค่ะกดหลังล่างติดพื้นน้อยค่ะแล้วกลิ้งซ้ายกลิ้งขวาค่ะนวดบริหารกล้ามเนื้อหลังล่างกันค่ะ คลายแขนออกค่ะวางมือลาบลงระดับหัวไหล่ค่ะขายังคงอยู่ที่เดิมนะ จากนั้นล้มเข่าสองข้างไปทางขวาค่ะ ให้ขาลอยจากพื้นเล็กน้อยกระชับหน้าท้องแล้วดึงกลับมาตรงกลางค่ะหายใจเข้าหายใจออกทิ้งเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะยังคงลอยขานะขาไม่ติดพื้นนะหายใจเข้าดึงกลับมาค่ะหันหน้าฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่านะคะโน้มเข่าไปทางขวาบิดศีรษะไปทางซ้ายดึงกลับมาตรงกลางค่ะหัวเข่าไม่ติดพื้นนะล้มเข่าไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวาค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วกอดเข่าที่อกอีกครั้งค่ะหายใจเข้ายืดตัวหายใจออกค่อยๆยกศีรษะดึงหน้าผากไปหาหัวเข่าค่ะ เหมือนเราจะถีบขาตั้งจากแขนนะ ทำตัวกลมๆโค้งๆค้างไว้3 2 1
วางศีรษะลงค่ะ แล้วตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หรือใครจะพักในท่าสวาสนะหรือท่าโศกของเราก็ได้ ต่อได้นะคะเอาเท่าที่มีเวลาเลยนะ หวังว่าโยคะบำบัดวันนี้สำหรับโยคะพื้นฐานสำหรับคนมีเวลาน้อยในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ